ตาล็อกแรกงั้นไปดูการ์ตูนเรื่องอะไรมา
อ๋อ มันนั่งได้แค่นี้อะ
มันได้แค่นี้
ทำได้แค่นี้อ่ะ
โอเคค่ะพอค่ะ
ทำได้แค่นี้ เออ
โอเคแล้วค่ะ
มาหาหน้าเองไม่ได้แล้วว่าชูชีพ
ก็ชูชีพ
ทางลับทางลับ
ลึกไหม เอาลุงกึมอยู่ตรงไหนเนี่ยลุงกึม ตรงนี้ลึกเหรอ
เกาะไปเอา
ไปแล้วชนชนชน
เกาะไว้
ลุงกึมอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลย
เออ อ๋อเหรอจะล้างท้ายเลยลุงกึม
อืมแอลคูสุด
แอลพู
นางโซดา
นางโซ เธอจะรับแขกเหรอคืนเนี้ย
เล่นน้ำไหมครับมาสั่นวะ